พู้นล่ะครับ โอ้ กำลังนั่งต่อนกอยู่ ว่าเสียงอีหยัง <laughs> คุ้ย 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 คุ้ยกับเขา ไป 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 หลักที่หนึ่งครับ หลักที่หนึ่งไม่ได้แต้ม ลงอยู่แต่ไม่ได้ ลงมาบ่สู้เนาะ ลงมาสู้หน่อยๆ นะครับ นกมันข้ามแควมาไกลครับ พู้นข้ามมาจากสวนยางพู้นเนาะ ก็เลยลงมาบ่ ไปกลับ เดินหน้าต่อหาเชลย มื้อนี้หลักแรกครับ นกลง บ่ได้ครับ มันบ่เข้ามาวงคืนเนาะครับ มันสู้ระยะประมาณเมตร เมตรหนึ่งนะครับ เมตรกว่าๆ บ่าวตุ้มใส่นก ใส่นกอยู่หม่องนี้เด้อครับ นกป่ามาจับอยู่พี้พี่น้อง อยู่พี้ มันไกลครับ เฮ็ดเนินไว้ให้อยู่ครับ จับอยู่พี้ครับ อยู่พี้เนาะ ใส่นกไว้นี่ เฮ็ดลานไว้นี่ครับ มันบ่ยอมเข้ามาหม่องนี้เนาะ ไปครับ ไปหาแต้ม โอ้ กำลังนั่งต่อนกอยู่ มันเสียงอีหยัง <laughs> คุ้ย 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 คุ้ยกับเขา ไป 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 ทางพุ้น โอ้ย หมานแท้เนาะ ต่อนกมื้อนี้เนาะ นะครับ สองตัวเลย <laughs> ผมนั่งหลีอยู่นี่เนาะ <laughs> ไป ไป บ่หมานดอกพี่น้อง